สวัสดีค่ะ พบกับครัวนิชานันท์นะคะ วันนี้เราจะมาทำขนมละอองลำเจียกกันนะคะ ขนมละอองลำเจียกก็มีหน้าตาเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ขนมละอองลำเจียกเนี่ยก็จะมีด้วยกันอยู่สองส่วนนะคะ ในส่วนของแป้งนะคะ แป้งแล้วก็ในส่วนของไส้ ไส้นี้เราจะทำด้วยมะพร้าวกับน้ำตาลนะคะ อ่า ตอนนี้มาดูแป้งก่อนค่ะ แป้งนี่วันนี้เราทำจากแป้งสดนะคะ แป้งสดของเราก็จะมีลักษณะแบบเปียกๆอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเวลาเราจะทำเนี่ยเราก็จะทำให้หมาดๆแห้งๆหน่อย แล้วก็เอาไม้มาบดให้ละเอียดนะคะ เพื่อว่าเราจะได้ร่อนง่าย แล้วก็ไม่เปียกมากจนเกินไป แต่ว่าเอาพอร่อนได้นะคะ จากนั้นก็มาใส่เครื่องร่อนนะคะ ตอนนี้ท่านที่สนใจในการทำแป้งขนมละอองลำเจียกก็เข้าไปดูได้นะคะ ในหัวข้อเรื่องทำแป้งละอองลำเจียกนะคะ ตอนนี้ต่อไปก็จะเป็นวิธีการโรยนะคะ วิธีการโรยก็คือตั้งไฟสักประมาณปานกลางนะคะ จากนั้นก็เอาแป้งที่เราร่อนแล้วนี่นะคะ เคาะลงไปค่ะ เบาๆค่ะ ประมาณ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็ใส่ไส้ค่ะ อันนี้รู้สึกว่าไฟจะแรงไปหน่อยนะอันแรกนะ แล้วก็ม้วนค่ะ รีบม้วนเลยนะคะ นี่ก็เสร็จแล้วค่ะหนึ่งอัน อันนี้ต้องรีบม้วน จากนั้นจะมีผงผงนี่เราไม่เอานะคะ แป้งไม่เกาะตัวแล้ว เราก็กวาดค่ะ กวาด เอาออก เอาทิ้งค่ะ ไม่เอานะคะ เอาไว้ข้างๆก่อน อันนี้คือแป้งไม่เกาะตัวแล้วใช้ไม่ได้ค่ะ อันที่สองค่ะ ดูอันที่สอง แล้วก็ตบๆอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้เราทำอันเล็กนะคะ จะทำอันเล็กอันใหญ่นี่ก็ขึ้นอยู่กับความพอใจหรือความต้องการของผู้ทำนะคะ ม้วนค่ะ นะคะ แล้วก็ตักขึ้นค่ะ ใช้ช้อนส้อมเนี่ยแหละค่ะ ค่ะ ก็เสร็จไปแล้วเป็นอันที่สอง ต่อไปดูใหม่นะคะ แล้วก็กวาดอีกเหมือนกัน แป้งที่เราไม่ใช้เรานำมาไว้ข้างๆ จากนั้นก็โรยอันต่อไป ตบๆค่ะ ประมาณ ประมาณเอา ใช้สายตากะเอาแล้วกัน แล้วก็ใช้ไส้ค่ะ หยอดลงไปค่ะ พอแป้งเริ่มร่อนแล้วเห็นไหม จะเห็นว่าข้างๆร่อน เราก็ใช้ปลายส้อมนี่แหละค่ะ สอดเข้าไป แล้วรีบม้วนเลยค่ะ ถ้าม้วนตอนเย็นแห้งเกินไปเนี่ยก็จะม้วนแล้วไม่สวยค่ะ นะคะ กวาดค่ะ ทุกครั้ง ทุกครั้งเนี่ยที่ทำเนี่ยจะมีแป้งที่ไม่เกาะตัวลงอยู่ในกระทะ เราต้องกวาดทุกครั้งที่ทำนะคะ จากนั้นก็ใส่ไส้ค่ะ รอให้แป้งร่อนข้างๆนะคะ เริ่มร่อนแล้วนะคะ จะสังเกตว่าเริ่มร่อน เราก็ใช้ปลายส้อมเนี่ย สอดเข้าไปแล้วรีบม้วนค่ะ ใช้มือช่วย นะคะ เสร็จไปแล้ว วันนี้เราทำอันเล็กน่ารักนะคะ ขนมละอองลำเจียกเนี่ยมันยากทุกส่วนละค่ะ ทำแป้งก็ยาก ทำไส้ก็ยากนะคะ เราก็โรยให้บางๆ อย่าหนามาก ถ้าหนามากแล้วไม่อร่อย ใส่ไส้เตรียมไว้เลยค่ะ แป้งเริ่มร่อนแล้วเราก็ใช้ ปลายส้อมนี่แหละค่ะม้วนนะคะ อันนี้จะไม่ค่อยเท่ากันหน่อย เสร็จอันต่อไป เดี๋ยวเราจะโรยให้ดูอีกสักอันหนึ่งนะคะ อ่ะค่ะ ขอไปค่ะ จากนั้นก็เอาไส้วางค่ะ จะสังเกตว่าแป้งเริ่มร่อนแล้วนะคะ ไฟนี่ต้องใช้ไฟกลางนะคะ แล้วก็เอาปลายช้อนเนี่ยสอดเข้าไปช่วย เราใช้มือม้วนช่วย กดกดนิดๆ เพื่อให้แน่นค่ะ ถ้าไม่แน่นแล้วจะไม่อร่อยค่ะ นะคะ อันนี้ก็เสร็จไปอีกอันแล้วนะคะ เวลาเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นแข็งๆอย่างนี้นะคะ เพราะเย็นแล้ว กองไว้ค่ะ อ่ะ ละอองลำเจียกของเราวันนี้แต่งด้วยสีม่วงนะคะ ม่วงอ่อนๆ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์และแชร์ให้เราด้วยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ละอองลำเจียก สวัสดีนะคะ